ชายคนนี้พยายามสุดชีวิตเพื่อดึงไม้บรรทัดที่อยู่ห่างออกไป เขาแกะหมากฝรั่งออกและเคี้ยว แล้วเอาหมากฝรั่งติดที่ปลายไม้บรรทัดให้แน่น จากนั้นก็เอาไม้บรรทัดสอดลงไปในหลุมส้วม เพราะโทรศัพท์ของเขาตกอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นเมื่อหน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้น เขาก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เขารีบพยายามปลดล็อกทันที แต่ไม้บรรทัดอ่อนเกินไป และเขาใช้ได้แค่มือเดียว จึงพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก พอพลาด3ครั้งติดกัน โทรศัพท์ก็ล็อก1นาที เขารู้สึกสิ้นหวัง เพราะตอนนี้แขนของเขาโดนเหล็กแหลมแทงทะลุอยู่ และถ้าไม่รีบทำอะไร เขาจะเสียเลือดจนตาย เมื่อครบ1นาทีเขาลองอีกครั้ง แต่ด้วยความรีบร้อนหมากฝรั่งดันไปติดหน้าจอโทรศัพท์ เขาต้องพยายามตั้งสติให้ได้ ตอนนี้เหลือหมากฝรั่งแค่ชิ้นเดียว ถ้าพลาดอีกก็จบ เขาจึงค่อยๆทำอย่างระมัดระวัง และในที่สุดก็ปลดล็อกได้ เขาดีใจมากจึงรีบโทรหาภรรยา แต่มือพลาดไปโทรหาพี่ชายแทน ซึ่งบังเอิญพี่ชายอยู่ไม่ไกลกำลังจัดแถลงข่าวอยู่ จึงสามารถมาช่วยได้ทัน พี่ชายถามว่าแจ้งตำรวจหรือยัง เขาจึงตอบว่ายัง พี่ชายบอกว่ากำลังไปช่วย ไม่นานนักเขาก็ได้ยินเสียงรถ เขาตะโกนดังๆเคาะกำแพงเรียก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาช็อก เพราะพี่ชายกลับไม่ช่วยเขา แถมเอาผ้าสีเขียวคลุมห้องน้ำไว้ทั้งหมดเพื่อไม่ให้ใครเห็น ขณะนั้นเขาเริ่มตระหนักว่าพี่ชายไว้ใจไม่ได้ เขาคิดจะโทรแจ้งตำรวจ แต่โทรศัพท์เอนลงไปเสียก่อน ตอนนี้เขาไม่มีทางออกแล้ว ระเบิดจะทำงานภายในครึ่งชั่วโมง เขาจึงแขวนนาฬิกาเพื่อดูเวลาและรอความตาย ทันใดนั้นเขาเห็นกล่องเครื่องมือในส้วม เขาจำได้ว่ามีมีดอยู่ในนั้น เขาฝืนความเจ็บปวดหมุนตัวไปหา แม้เหล็กจะแทงเนื้อและกระดูก แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาลากตัวเองไปถึงกล่อง และหยิบมีดออกมาตัดกลอนประตูจนสำเร็จ เมื่อประตูเปิดแล้ว เขาจึงเอากางเกงพันค้อนทำเป็นคบเพลิงจุดไฟแล้วโยนออกไปทางช่องประตู เพื่อให้คนที่งานแถลงข่าวเห็นควันมาช่วย แต่มันตกใกล้เกินไป ควันจึงลอยเข้าในส้วม เขาต้องใช้หมวกกันน็อกตักน้ำในโถมาดับไฟ เพื่อไม่ให้ขาดอากาศหายใจ ตอนนี้เหลือเวลา 10 นาทีก่อนระเบิดจะทำงาน เขาเห็นกระต่ายข้างนอกและตัวจุดระเบิดอยู่ใกล้มัน เขาเลยโยนแครอทไปใกล้ตัวจุดระเบิด เพื่อให้กระต่ายไปกัดตัวจุดระเบิด แต่เขารีบร้อนทำให้กระต่ายตกใจ เขาจึงคิดแผนใหม่ เขาเทน้ำมันและจุดไฟลงบนกระดาษชำระ แล้วโยนออกไปให้ไฟค่อยๆลามไปถึงตัวจุดระเบิด แต่ลมแรงพัดกระดาษไฟหายไป ตอนนี้เขาแทบสิ้นหวัง เขาใช้ทุกอย่างที่เขาคว้าได้ โยนออกไปให้โดนปุ่มสีแดง แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่เขาคิด เขาใช้แรงเฮือกสุดท้าย จับท่อน้ำและดันจนประตูเปิดกว้าง เขาโยนรองเท้าขึ้นไปให้มันไปกระแทกปุ่ม โชคเข้าข้างเพราะโดนปุ่มจริงๆ และระเบิดหยุดทำงาน เขาดีใจมากแต่ทันใดนั้นสัญญาณเตือนดังขึ้น เขามองออกไปเห็นตัวจุดระเบิดกลับมาเปิดอีกครั้ง และเหลือเวลาแค่ 20 วินาที เขาไม่มีทางเลือกแล้ว เขาหยิบมีดขึ้นเตรียมตัดแขนตัวเอง ทันใดนั้นมีเสียงจากข้างนอก มีทีมกู้ภัยมา และกำลังจะช่วยเขา แต่ทันใดนั้นพี่ชายเขาก็โผล่มาพอดี